อันตราย บุหรี่ไฟฟ้า นิโคติน เป็นสารที่ทำให้ร่างกายเสพติดการสูบบุหรี่ ดังนั้น บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ อีกทั้งยังทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น โพรไพลีนไกลคอล และกลีเซอรีน หากสูดดมอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองปอด และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหอบหืด นอกจากนี้ยังมีสารประกอบอื่น ๆ ที่เป็นอันตราย ได้แก่ สารแต่งกลิ่นและรส โทลูอิน เบนซีน นิกเกิล โคบอลต์ โครเมียม และตะกั่ว ร่วมรณรงค์งดสูบบุหรี่ไฟฟ้า รักปอด ไร้พอด ปลอดภัยด้วยสุขบัญญัติ กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข